ขอความสุขความเจริญจะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณได้นำเสนอเรื่องสัจจบารมี มาถึงตอนที่ว่าด้วยสัจจวาจาสัจจปฏิญาณ มันมีสัจจะอีกประการหนึ่ง เป็นเรื่องกุศลเจตนาเป็นเจตจำนงของเราเอง ที่มองเห็นคุณค่าของการประพฤติการปฏิบัติเช่นนั้น แล้วก็มุ่งมั่นที่จะประพฤติปฏิบัติให้ได้ มันเป็นการปนกันระหว่างสัจจะกับอธิษฐาน เราก็เรียกว่าสัตยาธิษฐาน เป็นการแสดงความรู้สึกนึกคิดของเราโดยตัวของเราเอง ไม่มีใครเป็นคนรับรู้ บางอย่างก็อาจจะนานนะบางอย่างก็อาจจะไม่นาน แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ต้อง ปฏิบัติให้ได้ตลอดกาลและนาน ต้องมาปังเรื่องนะฮะ เช่นสมมติว่าในเรื่องของการ งดเว้นความชั่วประพฤติปฏิบัติความดี โดยเฉพาะเรามองจากพวกโครงสร้างของศีล ก็เรียกว่าระดับศีลธรรมนะครับ เราจะเห็นว่าเวลาเนี้ยเวลาไปในที่ใดเป็นที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งว่า มีคำถามที่ประรบเกี่ยวกับเรื่องศีลนี่มาก แล้วก็ดูแล้วคล้ายๆก็จะรู้สึกว่ายากเย็นเกินไป ตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่ควรแก่การเห็นใจนะเข้าใจเพราะว่าคนเราเติบโตมาท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน แต่ถ้าเรามองกันในแง่ของความเป็นจริงว่า คนจะต้องไม่มีปัญหาทางเศรษฐกิจมากเกินไป แล้วก็ปัญหาสังคมก็ไม่บีบคั้นรุนแรงมากนัก ศีลทั้ง5ประการนั้นจะรักษาได้ง่าย เพราะอะไรเพราะว่าการฆ่าสัตว์ส่วนใหญ่มันก็ฆ่าสัตว์เพื่อเป็นอาหาร หรือฆ่าสัตว์ที่ เรารู้สึกเป็นศัตรูเช่นว่าตบยุงพวกสัตว์อะไรต่างๆภายในบ้านที่รบกวนก่อกวนอยู่ภายในบ้าน พอมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป คืออาหารที่สำเร็จ อาหารที่เป็นเนื้อเป็นปลาซึ่งเขาเรียกว่าปวัตตมังสะซึ่งมีจำหน่ายอยู่ ในท้องตลาดเนี่ยก็มีเยอะไปหมด เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องฆ่าสัตว์ เดี๋ยวพวกสัตว์พวกมอดพวกปลวกพวกอะไรต่ออะไรต่างๆเวลาเนี้ยมันก็มียา ที่จะกัน ไม่ให้มันเกิด ก็ป้องกันเอาไว้ไม่เกิดไม่เกิดก็ไม่ต้องฆ่า อทินนาทานค่อนข้างจะมีปัญหา ถ้าหากว่าคนเรามีปัญหาทางเศรษฐกิจแล้วมันก็มีปัญหาเรื่องอทินนาทาน แล้วก็เป็นอาการของความโลภ ตอบสนองความเห็นแก่ตัวของคนในการจะรักษาให้ได้เนี่ย ค่อนข้างจะทำยาก ก็งดเว้นไว้ก่อน แต่เห็นว่าในแนวกาเมสุมิจฉาจารความซ้ำซ้อนทางเพศเนี่ย มันควรจะทำได้ง่ายนะ เพราะฉะนั้นพวกนี้มันก็ตั้งสัตยาธิฐานนะ อธิษฐานใจว่าในชีวิตเนี่ยจะไม่ประพฤติผิดในทางประเวณี ก็ไม่จำเป็นจะต้องบอกใครนะ แต่เราตั้งสัตยาธิฐานอธิษฐานใจของเราเอง แล้วรักษาประพฤติปฏิบัติให้ได้ ก็มาถึงเรื่องมุสาวาทซึ่งก็เป็นสัจจวาจาที่ว่ามาแล้ว แต่บางเรื่องเนี่ยมันต้องมีลักษณะของสัตยาธิฐาน ในกรณีที่วาจาซึ่งพูดออกไปนั้นมีผลกระทบในทางสร้างความเดือดร้อนให้กับบุคคลอื่นรุนแรง ตัวนี้มันต้องเอาอธิษฐานเติมเข้าไป เป็นรูปสัตยาธิฐานหัวเด็ดตีนขาดเนี่ยจะไม่พูด จะไม่ทำอย่างนั้น แม้บางครั้งบางคราวคนที่มุ่งรักษาสัจจะ มันจะมีปัญญามองคือมองได้ไกล ไม่ใช่มองตัดตอนระยะสั้นๆเป็นการมองได้ไกล คืออะไรคือสมมติว่าเรา ไม่ยอมที่จะใส่ร้ายคนอื่น กล่าวหาคนอื่นเป็นพยานเท็จเป็นพยานโกง เพื่อจะทำลายใครสักคนหนึ่ง แล้วเขาบอกถ้าไม่ทำนะเขาจะฆ่าให้ตาย มันก็กลายเป็นทางเลือก ว่าจะไปทางไหนล่ะ แต่ถ้าคนมองธรรมะคือตรงเนี้ยที่จริงมันก็มีคนตัดสินใจกันมาแล้วทั้งนั้น มันก็เหมือนกับพวกราชวงศ์สักยะที่ตอนพระเจ้าวิฑูฑภะยกกองทัพไปกระทำย่ำยี ท่านเหล่านั้นอย่างน้อยที่สุดเนี่ยรักษาศีลห้าได้ รักษาศีลห้ารักษาศีลแปดรักษาอุโบสถศีลแล้วก็เป็นพระยาบุคคลระดับโสดาบันขึ้นไปเนี่ย พระยาบุคคลนั้นไม่ต้องกลัวหรอก แต่ว่าคนระดับที่เป็นปุถุชนรักษาศีลห้ารักษาศีลอุโบสถรักษาศีลแปดอย่างสามัญชนทั่วไปเนี่ย ถ้าท่านไม่มีสัตยาธิฐานอยู่ด้วย ท่านก็รักษาคุณธรรมเหล่านั้นไว้ไม่ได้เพราะว่ามันถึงคราวจะต้องเลือกระหว่างชีวิตกับศีลธรรม กับศีลและกับธรรมะ ปรากฏว่าท่านเหล่านั้นยอมเลือกธรรมะไม่เลือกศีลทำไมล่ะ เพราะเป็นการมองชีวิตเป็นกระบวนการเลื่อนไหลเป็นสังสารวัฏนะฮะเวียนว่ายตายเกิดแล้วเกิดแก่เจ็บตายเวียนว่ายตายเกิดนะ คือคนเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำชั่ว แต่คนเราทุกคนเนี่ยเกิดมาเพื่อตายคือตายนะตายแน่เลย แต่เมื่อมาถึงทางเลือกว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้คุณต้องตายแล้วทำอย่างนี้ก็จะรอดเนี่ย มันช่วงรอดในระยะมันสั้น สมมติอายุเราสักเท่าไหร่ล่ะเอาสัก30นะสมมติอายุสัก30เนี่ย แล้วโกหกใส่ร้ายคนอื่น สมมติว่าอายุสัก65 60 70เราตาย ก็แสดงว่าตลอดระยะเวลา40ปีเนี่ยเราอยู่ด้วยความหวาดระแวงวิตกกังวล กลัวผลบาป ที่เรากล่าวหาใส่ร้ายบุคคลอื่นจะมา ทำอันตรายเอา แล้วเขาต่อจากนั้นเนี่ย เมื่อตายไปแล้วเนี่ย ใครก็ทำอะไรเราไม่ได้แต่ว่าบาปกรรมเนี่ยมันตามเราไปได้ ตัววิบากเนี่ยตัววิบากที่โกหกใส่ร้าย ป้ายสีคนอื่นให้ประสบปัญหาเนี่ย มันก็กรรมที่พระเจ้าทรงใช้คำดีนะนวงเหนียวไปสู่นรก คือเราเห็นภาพว่า มันฉุดดึงเราลงไปนะ คือไม่มีใครจะหยุดเขาได้ แต่ถึงคราวที่เขาจะให้ผล ตรงนี้มันจึงมีปัญญาเข้าเสริมเยอะถ้าปัญญาไม่มากพอเนี่ยจะรักษาได้ยาก เพราะว่าไม่มีสักขีพยานไม่มีประจักษ์พยาน ที่จะโจทย์ท้วงที่จะติงที่จะตักเตือนอะไรเนี่ย แต่เป็นการกระทำโดยความรับผิดชอบของบุคคลนั่นเอง ในมงคลสูตรเพิ่งสังเกตว่ามันมีคำคำหนึ่งที่เรียกว่าวินโยจะสุสิกิโต คือมีวินัยในตัวเองมีการศึกษาสำเนียกมีการระมัดระวังมีการสำรวม ด้วยตัวของเราเองไม่จำเป็นว่าใครจะต้องรับรู้หรือไม่รับรู้ ตรงนี้ฐานความเชื่อในเรื่องกรรมเรื่องสังสารวัฏเรื่องนรกสวรรค์เรื่องโลกนี้โลกหน้าเนี่ย จะต้องมีอยู่สูง ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันก็เห็นกับปัจจุบันมากกว่า เห็นแก่อนาคต แต่ว่าคนที่มองชีวิต ตามหลักความจริงเนี่ยต้องมองระยะยาวว่าชีวิตในแต่ละชาติเนี่ยมันสั้นๆเป็นน้อยนิดเนี่ยเขาเรียกว่าไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายมาเกิดแล้วตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่ตายแน่ แต่ว่าสังสารวัฏมันยาวนานเหลือเกิน ถ้าเราเกิดไปทำบาปอะไรข้าบาปนั้นก็จะติดตามเราไป ก็ให้ผลข้ามภพข้ามชาติได้ด้วย แต่ว่าคนที่ฆ่าเราเนี่ย เขาก็ฆ่าได้ชาติเดียว ถ้าเราไม่โกรธอาฆาตพยาบาทอะไรเขานะ เพราะฉะนั้นสัตยาธิฐานจึง เป็นเรื่องของวาจานั่นแหละเป็นสัจจะ นั่นแหละแต่ว่ามันไม่เปล่ง คือไม่เปล่งออกมา เพียงแต่ว่าเป็นการตั้งขึ้นภายในใจของเรา ก็เราอาจจะเรียกว่าจริงใจก็ได้นะคือตั้งใจแล้วก็ทำให้ได้ตามนั้นอย่างจริงๆคือในบางเรื่องเนี่ย คนจะต้องมองเห็นโทษ เห็นโทษของ การขาดสัจจะตรงนั้นด้วย ตามปกติเราจะพบเรื่องราวเวลาทรงแสดงไว้ในชาดก กิริยาการที่หลอกลวง มุ่งหวังผลประโยชน์เพื่อตัวเองของคนเลวบางพวก คือแทนที่จะทรงแสดงในแง่ขององค์ธรรม จะมีการแสดงในรูปของนิทานบุคคล เป็นเรื่องราวของบุคคลว่า คนที่ขาดความจริงใจขาดความจริงคือขาดความจริงใจ เมื่อขาดความจริงใจแน่นอนก็พูดเท็จนะ ก็เรียกว่า ไม่พูดไปตามความเป็นจริงที่ตนได้เห็นได้ยินได้ทราบได้รู้มา ถ้าไม่เห็นก็ต้องพูดว่าไม่เห็นไม่ได้ยินก็ต้องพูดไม่ได้ยินไม่ได้ทราบก็ต้องพูดว่าไม่ได้ทราบไม่รู้ก็ต้องพูดว่าไม่รู้ ก็ถ้าพูดเป็นในแนวที่ คลาดเคลื่อนจาก ความเป็นจริง บางครั้งบางคราวก็อาจจะเจอความรุนแรง นะถ้าเล่าถึง พระราชาพระองค์หนึ่งทรงสุบินนิมิต ประหลาดแล้วก็ตื่นตระหนกตกใจก็ไป สอบถาม โหร โหรก็โหรต่องแต่งไปอย่างนั้นเองคือตอบก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะแต่ว่า คือต้องตอบได้นะ ตอบไม่ได้แกก็เสียผลประโยชน์เสียลาภยศสรรเสริญสุข แต่ตอบได้เนี่ย คืออย่าลืมนะฮะวิชาบางอย่างในสมัยนั้นมีความชัดเจนมากกว่า มันอยู่ในมือของกลุ่มผลประโยชน์ที่เกาะกลุ่มกันหากินอย่างมหาศาลมาก ม้ายันแต่ละยันที่มีการบูชาเนี่ย คนจะได้รับประโยชน์คือกลุ่มที่หากินอย่างนี้จะได้รับประโยชน์เยอะ แล้วประชาชนจะเดือดร้อนกระจายออกไปแพร่หลายออกไป แกก็ไปทำนายว่าพระสุบินนิมิตของพระราชาเนี่ย จะนำความพิบัติเดือดร้อนมาสู่พระองค์มาสู่พระชนีพระราชินีมาสู่พระโอรสพระธิดาจนถึงราชบัลลังก์ ก็สรุปว่าถึงกับที่วงคตเนี่ยนะ พระราชาเองก็กลัวตาย เลยก็มอบหมายให้แกทำ พิธีกรรมเพื่อบูชายัญ ทีนี้การบูชายัญในสมัยก่อนเนี่ยมันมีทาส500ทาสี500กุมาร500กุมารี500อะไรต่างๆเอาคนมาฆ่าด้วย เอาสัตว์มาฆ่าเนี่ยแพะเป็ดไก่อะไรไก่ต่างๆเนี่ยแพะแกะนะส่วนมากแพะแกะพวกโคพวกอะไรเนี่ยมาฆ่ากัน อย่าลืมว่าการกระทำอย่างนั้นเนี่ย มันจะเกิดระบบให้สินบนกินสินบนรับสินบนกัน เพราะฉะนั้นพวกพราหมณ์ที่ทำพิธีในตรงนี้ จะได้ผลประโยชน์จำนวนมหาศาลคือคนที่มีฐานะดีๆเนี่ย กลัวว่าลูกตัวเองจะถูกจับก็ต้องเงินมาให้คนเหล่านี้ เพื่อไม่เลือกลูกตัวเอง ไม่เลือกทรัพย์สินของตัวเอง เสร็จแล้วความเดือดร้อนมันก็ตกลงไปอยู่ข้างล่าง ก็คือราษฎรที่เป็นอยู่ฐานล่างของสังคม และโครงสร้างความคิดตรงนี้บางทีเนี่ย คนไม่ค่อยได้คิดแม้แต่จริงๆในปัจจุบันเนี่ยก็มีอยู่ เช่นสมมติว่าเราประรภกิจกรรมใหญ่ จะทำกิจกรรมอะไรใหญ่ๆที่เกี่ยวกับสถาบัน แล้วก็วางแผนที่จะหาเงินจำนวนมหาศาล แต่ในสุดเนี่ยมันจะมีการเรียรัยพอเรียรัยแล้วจะแตกก็ลองสังเกตดูนะฮะ เช่นสมมติว่ากิจกรรมที่มีความสำคัญต่อสถาบันต่อชาติต่อศาสนาต่อพระมหากษัตริย์และแต่จะปรารภอะไรนะ แต่มันจะออกมาในรูปการเรียรัย พอเรียรัยแล้วมันก็กระจายออกไป นะหน่วยงานราชการทั้งหลายกระทรวงศึกษาธิการก็เรียรัย ผู้ปกครองของนักเรียนก็ผ่านนักเรียนไป พระเองก็เรียรัยจากญาติโยม มหาดไทยก็เรียรัยจากราษฎร ทหารก็เรียรัยจากประชาชน กระทรวงพาณิชย์ก็เรียรัยจากพ่อค้า กระทรวงการคลังก็เรียรัยจากธนาคารและบริษัทห้างร้านต่างๆ แต่เราอย่าลืมว่าที่จริงเนี่ยบางทีเนี่ยคนคนเดียวนั่นแหละมันเป็นหลายอย่าง เป็นราษฎร เมื่อเกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทย เป็นประชาชนเมื่อเกี่ยวข้องกับกลาโหม เป็นพ่อค้าเมื่อไปเกี่ยวข้องกับกระทรวงพาณิชย์ เป็นนักการธนาคารเมื่อเกี่ยวข้องกับกระทรวงคลัง เป็นญาติโยมเมื่อไปเกี่ยวข้องกับพระเป็นผู้ปกครองนักเรียนเมื่อเกี่ยวข้องกับ กระทรวงศึกษาธิการ เพราะงั้นคนเหล่านี้สมมติมีเงิน100 นึง แบ่งเป็นส่วนเนี่ยหมดเลย แนวตรงนี้คนที่อยากได้เนี่ยเขาจะไม่ค่อยคิด แต่ถ้าคิดได้ดีแล้วเนี่ยมันกระเทือนมาก มันกระทบกระเทือนมากแล้วก็นำไปสู่ปัญหาต่างๆเนี่ย ที่มันก็แก้ยาก เพราะฉะนั้นพอปุโรหิตโหราจารย์ท่านเล่นในลักษณะนั้นขึ้นมาเนี่ย ท่านเสนาบดีก็รู้ทันทีรู้แก้วทันทีเลยอันนี้วางแผนหลอกลวงประชาชน แต่ว่าจะมาขอให้พระราชาสั่งระงับเนี่ยมันก็ไม่ได้พระราชาก็กลัวไม่มีสติสตังอะไรอยู่แล้ว ในที่สุดท่านก็ไปเอง แล้วก็สอบถามโหรว่าพระราชาจะประสบอันตรายอย่างนั้นอย่างนั้นจริงไหมอะไรที่ว่าทั้งหมดอ่ะ แกก็บอกว่าจริง แต่ถ้าไม่ทำมันจะเป็นยังไงไม่ทำก็จะประสบความพิบัติเดือดร้อน แต่ถามว่าคุณเนี่ยเป็นยังไงอายุยังยืนยืนอ่ะ แกบอกอายุของแกยัง อีกยืนนานยังอีกหลายปีไม่มีปัญหาอะไร เสนาบดีก็ชักดาบฟันคอขาดไป นั่นคืออะไรคือคนที่มาหลอกลวงแม้แต่พระราชาของตัวเอง แต่มาตรการแรงๆอย่างนี้ถ้าเราเช็คชาดกเช็คประวัติศาสตร์แล้วเจอเยอะเลย คือคนที่ไร้สัจจะพวกนี้เป็นไม่ใช่สัจจะไร้สัจจะธรรมดานะฮะหลอกลวงด้วย แล้วก็เขาเรียกสำนวนสมัยพุทธกาลเนี่ยมันมีสำนวนประโยคหนึ่งซึ่งน่าคิดนะฮะว่าในปัจจุบันมันก็มีลักษณะอย่างนั้นเขาเรียกว่าฉ้อราษฎร์บังหลวงหลอกลวงประชาชน เช่นอะไรเช่นไปเรื่อย มาเพื่อจะถวาย เพื่อสถาบันอะไรต่ออะไรเนี่ย บางทีก็ยักยอกหมดเลยนะฮะบางทีก็เอามาให้ส่วนหนึ่ง มันก็กลายเป็นฉ้อราษฎร์บังหลวงหลอกลวงประชาชน หลอกลวงประชาชนได้มา ก็แสดงว่า สิ่งเหล่านั้นประชาชนก็ให้มาด้วยความสุจริตใจด้วยความจริงใจ ด้วยความศรัทธาด้วยความภักดีด้วยความรักชาติบ้านเมืองก็แล้วแต่ แต่เราก็มาปิดบังเอาไว้ส่วนหนึ่ง ก็กลายเป็นการบังหลวง แล้วก็ฉ้อราษฎร แล้วก็บังของ สมบัติของแผ่นดินไป แล้วกลายเป็นการหลอกลวงประชาชน ช่อราชช่อโน่นที่คือช่อสถาบันช่อพระราชา แล้วก็บังหลวงก็โดยวิธีหลอกลวงประชาชน นั่นก็คือเรื่องของอันตรายที่เกิดขึ้นจากขาดความซื่อสัตย์ แล้วก็มันก็ไหลออกไปเรื่อยๆเพราะในการกระทำในลักษณะนี้ฉ้อราษฎร์บังหลวงหลอกลวงประชาชนอย่างเงี้ย จะไม่มีในวิถีชีวิตของคนอย่างพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์จะมีความซื่อสัตย์เนี่ยเป็นอัธยาศัย มีความสุจริตใจมีความจริงใจไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรก็ตามอย่างที่ยกตัวอย่างว่าแม้แต่เกิดเป็นนก ไปหลงไปติดอยู่ในกอบัว ก็ทำให้ ดอกบัวมันเกิด แล้วก็บินออกมาไม่ได้ค้างอยู่ในนั้นทั้งคืน ในที่สุดก็ออกมาได้ แล้วก็ปฏิญาณที่เป็นสัตว์ กับคู่ครองของตัวเองคือนกตัวเมีย บางครั้งบางคราว เช่นอะไรล่ะ วัตกะปริตเนี่ย พระโพธิสัตว์เกิดเป็นลูกนกขุม ก็ยังเล็กฝนมันไหม้มาไอ้ไม่ใช่ลม ไฟมันไหม้มารอบทิศทาง แล้วก็แม่นกพ่อนกก็ไม่อยู่สงอยู่ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วนกเนี่ย แต่ก็อธิษฐานสัจจะบารมีเนี่ย คุณของศีลคุณของบารมีทั้งหลาย ว่าตอนนี้ผลปีกของท่านก็แห้งเกรียนไปก็ยัง ไม่สามารถจะบินได้พ่อแม่ก็ไม่อยู่ท่านเองช่วยตัวเองไม่ได้เพราะงั้นขอไฟเนี่ยอย่ามาเผาผลาญท่าน ให้อยู่ห่างจากนั้น มันก็ล้อมเป็นวงกลมอยู่นะไฟไหม้ล้อมเป็นวงกลมก็ไม่เข้าไป พวกแนวตรงนี้มันพอมีสัจจะมากๆเนี่ย มันสามารถที่จะอ้างสัจจะนี่อธิษฐานเพื่อเกิดผลอะไรขึ้นมาได้ หลายปีมาแล้วเคยได้ยิน พระรูปหนึ่งท่านตายไปแล้วนะ แต่ฟังเทป คือท่านพูดถึงตอนพระโพธิสัตว์อธิษฐานลอยถาดริมแม่น้ำเนรัญชรา แล้วถาดลอยทวนกระแสน้ำไป ท่านก็พูดหน้าเฉยตาเฉยนะว่าเป็นไปไม่ได้เราไม่เชื่อโยมลงไปลอยดูสิ ถาดจะลอยทวนกระแสน้ำได้ยังไงคือท่านไม่นึกถึงสัจจะตัวเนี้ย คือคนที่มีสัจจะเนี่ยถ้าเขามีจริงนะ ถ้าก็มีสัจจะจริงๆมันกลายเป็นการอธิษฐาน แล้วกลายเป็น อัศจรรย์หรืออภินิหาร อัศจรรย์ได้คือทำสิ่งที่น่าอัศจรรย์ได้ แรงตรงนี้เรา สัมผัสกันไม่ค่อยได้ แต่ว่าถ้าคนสัมผัสได้แล้วก็มันก็เกิดผลดีจริงๆเพียงแต่ว่าคนทำได้น้อยเท่านั้นเอง สัจจะของพระโพธิสัตว์นั้นมุ่งไปไกลคือมุ่งไปสู่การตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เพราะงั้นความซื่อสัตย์ความซื่อตรง ที่แสดงออกมาทั้งจริง จริงใจจริงจังแล้วก็จริงใจนะฮะ ตลอดถึงพูดจริง แล้วก็จริงการคือจริงการกระทำ หมายความว่าทำอะไรก็ตามก็ทำจริง ไม่ต่อหน้าอย่างหนึ่งไม่ลับหลังอย่างหนึ่ง เป็นคนที่เรียกว่าซื่อสัตย์ซื่อตรงนะ เป็นคนซื่อสัตย์ซื่อตรงอยู่ตลอด ไม่ว่าจะอยู่ในภพชาติอะไรก็ตามก็เป็นผู้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีสถานะเป็นที่ยอมรับยกย่องของสังคมแห่งยุคสมัย ก็เป็นไปตามนัยยะพระบาลีที่ว่าสเจนกิติงปปนติ คนจะได้เกียรติเนี่ยเพราะความสัตย์ เพราะแนวสัจจบารมีเป็นแนวของธรรมปฏิบัตินะ เป็นแนวของธรรมปฏิบัติที่มีจิตนี่เป็นตัวฐาน จิตนี่เป็นฐานคือให้เห็นความสำคัญแก่สัจจะเห็นคุณค่าของสัจจะแล้วก็พยายามรักษาสัจจะ ส่วนแสดงออกมาอย่างไงนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งและเข้มข้นขนาดไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่า เวลามีภัยมีอันตรายมาคุกคามเนี่ย ถ้าจิตใจอ่อนแออ่อนไหวก็จะทอดทิ้งสัจจะ แต่ว่าคนอย่างพระโพธิสัตว์นั้นจะไม่หวั่นไหวไปตามแรงกระแทกกระทันมาจากข้างนอก จะดำรงมั่นคงอยู่ในสัจจะบารมี ท่ามกลางวิกฤตการณ์ต่างๆได้ ต้องฟังกันไหน ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไปบูรณนธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี